จะออกจากตัวเมืองลพบุรีนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดต่อไปครับ สิงห์บุรีชัยนาท มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอ่างทอง เข้าเขตอ่างทองแล้วครับ เฮ้ย มันยังไงกันถนนอย่างนี้ เอาไปอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยยูเทิร์น หาที่ยูเทิร์นครับ ถนนไฮเวย์ต้องกลับรถใต้สะพานนะครับ นี่ กลับรถใต้สะพาน สามจุดห้า เมตร นักท่องเที่ยววัยชราดูป้ายเป็นหลัก โอ้ ขอเชิญสักการะพระพรหมสิงห์บุรี แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี
อะไรอ่ะ
ไป
สิงห์บุรี
การบุ
ไปกาญจนบุรี
เออ
ไปกาญจนบุรี
ถิ่นวีรชนคนกล้า
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ในที่สุดเราก็มาถึงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
สายเส้นนี้ละสิริ
ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่กลับหรอก
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
จะพาเรากลับรถไปเป็นไปได้
กลับรถ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
กลับรถจริงๆ ถึงสิงห์บุรีก็ต้องกลับไปอีก เพื่อไปนครปฐมแล้วก็ไปกาญจนบุรี
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาและเลี้ยวขวา
กลับรถนี่แหละ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลขสามสองแล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขสามสอง
เอาลองไปตามสิริสักพักหนึ่งนะครับ ไปสุพรรณบุรี
เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกสิบกิโลเมตร
เข้าสู่เขตจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้ <laughs> ยังอีกห่างไกลอยู่ ผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็จะไปจังหวัดอะไรต่อก็ค่อยชมกันต่อไปนะครับ ตอนนี้อยู่ในเขตสุพรรณบุรี ขับรถเที่ยว เข้าสู่เขตจังหวัดนครปฐม
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ก็มีสิริบอกทางด้วยครับ ไปที่อำเภอบ่อพลอยเลย ทำไมไม่พูด
เลี้ยวขวา
อืม ต้องให้บอกสิริเนี่ย
ขับต่อไปอีกสามสิบเก้ากิโลเมตร
ครับ เข้าสู่เขตอำเภอห้วยกระเจา แยกห้วยกระเจา
เรายังบันทึกอยู่ไหม
บันอยู่เลยข้างหน้าของเราก็คือบริเวณแยกทุ่งลาดหญ้านะครับ มุ่งหน้าไปที่บ้านลาดหญ้าครับ ยุทธการบ้านลาดหญ้า แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร บ้านลาดยาอีกสามกิโลเมตรถึงทางแยกแก่งเสี้ยนตรงไปกาญจนบุรี ออกซ้ายไปนครปฐมขวาไปที่อำเภอทองผาภูมิอำเภอสังขละบุรีนะครับ รถเยอะรถเยอะ อาจจะไปเช็คอินสักจุดหนึ่งของกาญจนบุรีแล้วก็หาที่พักกัน พิพิธภัณฑ์สงคราม สะพานข้ามแม่น้ำแคว ดูประติมากรรมเสาไฟนะครับ
ปลาบนสวรรค์เลยเนี่ยบุ
น่าจะนะโอ้นี่ไงดอนรักนี่ สุสาน
สาม
พิพิธภัณฑ์ทหาร ตอนนี้ชมเมืองกาญจนบุรีกันนะครับ
แล้ว
<laughs> เข้ามาชมรถติดกันสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ต่อผู้เฒ่าพาเข้าชมในเมืองกาญจนบุรีเจออีกแล้วเนาะวันเว ทางไปจุดจอดรถงานเดินวิ่งโอลิมปิกเดย์สกายวอล์คข้างแม่น้ำแคว ไปลงไปดูสกายวอล์กว่าจะมีที่จอดรถไหม กล้าขึ้นไหมสกายวอล์ก ถึงแล้วครับสกายวอล์กโอ้โหสูงลิบลิ่ว ไม่มีที่จอดรถแล้วก็เวียนออกครับท่านผู้ชม ที่นี่กาญจนบุรี